วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะของคุณลูกค้าที่สอบถามเรื่องระบบบันทึกเสียงสนทนาโทรศัพท์ Smart Voice Logger นะคะ ว่าโทรเข้ามากรณีที่ไม่อยู่บ้านจะให้ติดตอบรับก่อนแล้วค่อยไปที่ระบบบันทึกเสียงได้หรือไม่ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่โทรเข้ามาว่าเสียงที่ฝากไว้จะส่งถึงเราอย่างแน่นอน อันนี้เดี๋ยวแก้วจะมาสาธิตการตั้งค่าให้ดูว่าฝากข้อความยังไง ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปที่ Setting Phone Record นะคะ เดี๋ยวแก้วจะทำการบันทึกเสียงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้แก้วไม่อยู่บ้าน กรุณาฝากข้อความเสียงไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้แก้วไม่อยู่บ้าน กรุณาฝากข้อความเสียงไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ การจะนำเสียงแก้วนำไปใช้เป็นเสียงตอบรับนะคะ ก็เข้าไป setting เหมือนเดิมเลย
อืม เลือกเป็นหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขณะนี้แก้วไม่อยู่บ้าน กรุณาฝากข้อความเสียงไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้แก้วก็เลือกเป็นเสียงแก้วแล้วนะคะ แล้วก็การจะตั้งค่าเป็นเสียงแก้วต้องมาตั้งค่าเป็น Auto Message ก่อน แล้วก็กด Open นะคะ แล้วก็กดย้อนกลับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเสียงกระดิ่งนะคะ ว่าคุณลูกค้าจะตั้งเสียงกระดิ่งเตือนกี่ครั้ง ถึงจะติดตอบรับค่ะ อันนี้ของทางเราก็ตั้งเป็นสี่ครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะติดตอบรับแล้วก็ถึงจะบันทึกเสียงได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วจะลองโทรเข้านะคะ
อืม
เมื่อดังสี่ลิงก็จะติดตอบรับแก้วเลยนะคะ ก็ค่ะ อันนี้
ก็เป็นยังไงบ้างครับ ทำไมเสียงครับ เด้อ
เดี๋ยวเราจะมาฟังนะคะว่าลูกค้าฝากข้อความเสียงอะไรไว้ ก็เข้าไปใน Tel เอ็ม เอส จี นะคะ ก็จะมีลายขึ้นหนึ่งสองนะคะ ลูกค้าก็กดติ๊กลายหนึ่งนะคะ แล้วก็กดเข้าไปในไฟล์นะคะ
อืม
ก็จะขึ้นไฟล์เสียงนะคะทั้งหมด
แก้ว ฝากกรุณาโทรกลับธนวุฒิด้วยนะครับ คุณแก้วขอบคุณครับ
ค่ะ ก็จะมีเสียงลูกค้านะคะที่ฝากข้อความไว้ให้กับแก้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Smart Voice Logger นะคะ การทำงานนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และถ้าหากลูกค้าคนไหนที่สนใจสินค้าของเราสามารถเข้ามาทดสอบได้ที่ศูนย์บริการของเราได้เลยครับ ตรงซีคอนบางแคชั้น สาม โซน IT ห้อง IT สามสิบเจ็ด ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์หรือจะเข้ามารับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย Phone ช็อป ดอท คอม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ isac seacon ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ